เลน A 1.9 ครับหัวฉีด remap เทอร์โบเดิม A31 13 929 ครับ
รถคันต่อไปเชิญครับ
A14 990
เข้าได้ทั้งสอง track เลยนะครับ ทั้ง track A และ track B นะครับเอาพ่นน้ำยาให้ทั้งสอง track เลยนะครับวันนี้